สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะครับแฟนเพจพิชิตใจลูกวัยรุ่นนะครับวันนี้เป็นวันที่เจ็ดเมษายนนะครับวันนี้น่าจะไม่ใช่วันหยุดใช่ไหมครับโอเคแปลว่าผมไม่พลาดวันนะครับเมื่อวานนี้ผม ลืมดูปฏิทินเลยว่าเป็นวันหยุดนะครับก็เลยทักทายทุกคนนะว่าเหมือนไปทำงานนะครับดังนั้นวันนี้น่าจะไม่พลาดเนาะวันนี้น่าจะไม่ใช่ วันหยุดใดๆนะครับผม วันนี้เป็นวันพระนะครับเป็นวันอังคารเป็นวันพระนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ลูกวัยรุ่นอีกเช่นเคยนะครับใครที่เข้ามาแล้วรบกวนพิมพ์บอกกันนิดนึงนะครับว่าได้ยินเสียงแล้วก็เห็นภาพชัดเจนแล้วหรือเปล่า ปกตินะครับพอพูดถึง การอยู่กับวัยรุ่นเนี่ยในยุคนี้เนี่ยเราจะชอบพูดกันถึงเรื่องการคุยกับลูก แล้วจริงๆการคุยกับลูกวัยรุ่นนะครับหรือการคุยกับวัยรุ่นในสมัยนี้ก็มีเทคนิคต่างๆมากมายเยอะแยะเลยแต่หนึ่งในเทคนิคนั้นน่ะสิ่งที่หลายคนไม่รู้ก็คือว่า หลายคนพยายามนะไปโฟกัสเรื่องของคำพูดครับ พยายามไปโฟกัสว่าจะพูดกับลูกยังไงดี พยายามไปโฟกัสว่าจะพูดกับวัยรุ่น แบบไหนให้เขาขยันนะครับพูดกับเขายังไงให้เขาไม่โกหกนะครับ ซึ่ง ซึ่งผมอยากจะบอกว่า ใครที่สอนคุณว่าให้พูด แบบนั้นแบบนี้อย่างเงี้ยผมอยากจะบอกว่า เขาไม่รู้จักวัยรุ่น อย่างแท้จริงอ่ะ เขายังเจอวัยรุ่นได้ไม่ถึงหมื่นคน อันนี้ผมบอกเลยเพราะผมเองก็เคยเป็นแบบนั้นผมเองเคยเป็นคนที่นั่งใส่ใจนะครับแล้วก็สอนพยายามหาเทคนิควิธีการนะ ว่าเวลาพูดกับวัยรุ่นน่ะประโยคไหนห้ามพูด ประโยคไหนควรพูด พอผมเริ่มอยู่กับวัยรุ่นมากขึ้น เริ่มเจอวัยรุ่นมันเข้าหลักหมื่นคนมากขึ้นผมเริ่มค้นพบว่าเฮ้ยจริงๆผมโฟกัสผิด ผมไปโฟกัสในเรื่องที่มันไม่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 ตรงอ่ะไม่ใช่อ่ะเออมันอาจจะให้ผลแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ให้ผลดีที่สุดแล้วก็มันไม่ใช่เรื่องที่เป็นธรรมชาติมากที่สุด ทำไมผมถึงพูดอย่างนี้ก็เพราะว่าจริงๆแล้วคุณแม่ แม่เลิกไปหาเลยว่าจะพูดกับลูกยังไงดีไอ้ประโยคคำถามอย่างเงี้ยที่ถามว่าพูดกับลูกอย่างไรดีประโยคพวกนี้ถ้าใครขึ้นต้นคุณแล้ว แล้วแบบบอกให้คุณแบบพูดกับลูกยังไงดียังไงดีให้เลิกโกหกพูดกับยังไงดีให้เขาตั้งใจเรียนพูดยังไงดีให้เขา จุดจุดจุดโอ้ย เลิกหาเลย เพราะมันไม่ใช่ทางดับทุกข์ที่ดีที่สุด ผมว่ามันเปรียบเสมือนพระพุทธเจ้าอย่างหนึ่งก็คือตรงที่พระพุทธเจ้าเนี่ยก่อนจะตรัสรู้นะครับท่านก็มีอาจารย์เป็นอารันดาบสกับอุทกดาบสใช่ไหมครับ เป็นเป็นฤาษีสองตน ท่านก็เรียนเรื่องของวิธีการหลุดพ้นมาเยอะแยะมากมายมาอยู่กับปัญจวัคคีย์ก็อีกแบบหนึ่ง แล้วท่านก็ค้นพบว่าวิธีของอาจารย์อารันดาบสเนี่ยกับอุทกดาบสเนี่ยกับปัญจวัคคีย์เนี่ยมันไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดมันไม่ใช่วิธีสายตรงอ่ะเออมัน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 อาจจะให้ผลแต่ไม่ได้ให้ผลดีอย่างที่ต้องการ เช่นการการหาว่า จะพูดกับลูกแบบไหนดีประโยคไหนควรพูดประโยคไหนไม่ควรพูดอันนี้เลิกคิดซะเลิกคิดเลย เพราะว่าฟังดีๆนะครับอันนี้ความรู้ระดับพรีเมียมมากผมจะสอนข้อนี้เฉพาะในคลาสปีผมจะพูดประโยคนี้เฉพาะในคลาสปีนะครับ มันไม่สำคัญว่าคุณพูดอะไรกับลูกครับมันสำคัญว่าตอนคุณพูดความสัมพันธ์ของคุณมันอยู่ระดับไหนต่างหาก โปรดฟังอีกครั้ง มันไม่สำคัญนะครับว่าคุณพูดประโยคไหนกับลูกมันสำคัญว่าคนพูดอ่ะ มันเป็นยังไงใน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 ใจของเขาในสายตาของเขาต่างหาก เคยเป็นไหมคนสองคนพูดเรื่องเดียวกัน เลยแต่คุณดันศรัทธาคนอีกคนมากกว่า ทั้งทั้งที่บางทีคนนั้นอาจจะก๊อปปี้คำพูดมาพูดก็ได้นะครับเออนะดังนั้นวันนี้ก็เลยแบบวันนี้ขออภัยนะครับอาจจะไม่ค่อยสบายหน่อยวันพระนะครับมีน้ำมูกไหลตลอดเลย วันนี้เป็นวันพระด้วยนะเออ สวัสดีแม่ไพลินก่อนที่จะเข้าข้อหนึ่งข้อสองเดี๋ยวเราทักทายทุกคนก่อนสวัสดีคุณแม่ทัศนีคุณแม่สุวรรณาคุณแม่เนี่ยหน่อยสวัสดีแม่ไพลินครับที่น่านเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมแม่ที่น่าน สวัสดีแม่ชัยสิทธิ์นะครับสวัสดีแม่อิสรีสวัสดีแม่นิตินันสวัสดีแม่สิริวัลและสวัสดีแม่ณัฐพรแม่อีกหลายๆท่านที่ผมอาจจะไม่ได้อ่าน รายชื่อด้วยนะครับมีหลายท่านมากเลยขอบพระคุณนะครับ ข้อหนึ่งสิ่งที่คุณควรจำและระวังไว้นะครับเวลาคุยกับวัยรุ่นจงระวังข้อหนึ่งข้อนี้ไว้นะครับหนึ่ง ระวัง ความคิดเห็นของตัวคุณเอง ระวังความคิดเห็นของตัวคุณเองหลายคนนะครับเวลาคุยกับวัยรุ่นหรือคุยกับลูกเนี่ยชอบแสดงความคิดเห็น ชอบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ในมุมของเรามันคือการแสดงความเห็นในมุมของลูกมันคือการสอนเช่นเวลาที่ลูกเล่าอะไรให้ฟังหรือลูกคุยอะไรกับเราบางอย่างเนี่ยเรามักจะมีความเห็นส่วนตัวของเราหรือเรามักจะมีคำสอนหรือเรามักจะมีสิ่งที่เรารู้สึกว่าเอ้ยลูกทำแบบนี้สิถ้าเป็นแม่นะแม่จะทำแบบนี้คือเราเราเรามักจะแสดงความเห็นหรือเรามักจะพูดโต้ตอบกลับไปว่าควรทำอะไรไม่ควรทำอะไร นี่คือกฎข้อแรกที่ควรระวังมากๆนะครับก็คือจงระวังความเห็นของตัวเองให้ดีเพราะว่านี่คือสิ่งที่ จะดึงวัยรุ่นออกจากเรามากที่สุด วัยรุ่น เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์จากการที่ผมเจอเนี่ย เขามักจะไม่อยากเล่าไม่อยากคุยกับพ่อแม่ก็เพราะว่าทุกครั้งที่คุย พ่อแม่มีคำตอบพ่อแม่มีความเห็นพ่อแม่มักจะพูดกลับมาเสมอเลย ทั้งๆที่จริงๆเวลาคุยกันแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องเป็นผู้ฟังที่ดีครับ เราต้องไม่ใช่ผู้พูดที่ดี เราเลิกคิดเลยนะครับดังนั้น เลิกเลิกคิดเลิกหาคำพูด นะครับเลิกหาคำพูดเลย อย่างที่ผมบอกตอนต้นไลฟ์อ่ะคือถ้าใครมาสอนคุณว่าพูดกับลูกยังไงดีให้จุดจุดจุดพูดกับลูกยังไงดีให้จุดจุดจุด โอ้โหคุณแม่แปลว่าผมบอกเลยอันนี้ผมการันตี ซึ่งเดี๋ยววันหนึ่งเขาจะเข้าใจ เขายังเคยเจอวัยรุ่นได้ไม่ครบหมื่นคน ตราบใดที่เขาเจอวัยรุ่นครบหมื่นคนแล้วเขาจะค้นพบว่าการมานั่งโฟกัสคำพูดอะเปล่าประโยชน์ โฟกัสดีกว่าว่าความสัมพันธ์คุณกับเขาอ่ะคุณกับลูกอ่ะเป็นยังไงเพราะอะไรรู้ไหม กับคลาสปีของผมหลายๆคนอ่ะ ทุกวันนี้อ่ะเขายังพูดประโยคเดิมกับลูก เมื่อตอนปีสองปีที่แล้วอยู่เลย แต่ลูกกลับยินดีทำตามอย่างไร้เงื่อนไขเพราะอะไรรู้ป่ะครับก็เพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับลูกมันดีมากขึ้นไง คุณแม่ถ้าประโยคสมมุตินะลูกคุยกับคุณใช่ไหม แล้วคุณแสดงความเห็นออกไป ลูกคุณบอกว่าเออเนี่ย แม่ว่า หนูอ่ะ ไม่ค่อยทำงานส่งหรือเปล่าครูเขาเลย ให้หนู ตกอย่างเงี้ยสมมุตินะสมมุติคุณคุยกับลูกเรื่องเรียนลูกคุยกับคุณเรื่องเรียนอยู่ แล้วคุณก็แสดงความเห็นออกไปซึ่งมันเป็นข้อแรกที่ผมบอกให้ทุกคนระวังคือระวังความเห็นของตัวเอง คุณก็แสดงความแบบเออมันเป็นเพราะว่าหนูไม่ทำงานส่งหรือเปล่าลูกหนูไม่ตั้งใจเรียนหรือเปล่าคุณรู้ไหม พูดคำนี้น่ะ ครอบครัวที่ความสัมพันธ์ไม่ดีอ่ะลูกไม่อยากฟังคุณเลยนะลูกต่อต้านคุณเลยนะลูกจะรู้สึกว่าไม่อยากคุยกับคุณอีกเลย แต่คุณรู้ไหม พูดประโยคนี้กับพ่อแม่ที่อยู่ในคลาสปีของผมหลายๆคนเนี่ย คนที่แบบไม่ใช่คลาสปีอย่างเดียวก็แหละคนที่ประสบความสำเร็จในการดีลกับลูกวัยรุ่นเลี้ยงลูกวัยรุ่นได้ คุณรู้ไหมว่าพูดประโยคนี้ ลูกกลับมา เออก็จริงนะแม่ ก็คงงั้นแหละแต่ว่าโหหนูก็ตั้งใจแล้วนะ ไม่เกิดการทะเลาะไม่เกิดการต่อต้านกันนะครับ ดังนั้นมันไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณพูดอะไร มันอยู่ที่ว่าความเห็นของคุณน่ะมันออกมาจากใครต่างหากนะครับ ดังนั้นสิ่งที่คุณควรระวังระวังความเห็นของคุณซะ ก่อนจะแสดงความเห็นออกไปวิเคราะห์ความสัมพันธ์ก่อน ก่อนจะแสดงอะไรออกไปความรู้สึกส่วนตัวความเห็นหรืออยากจะสอนเขาอยากจะบอกเขาเนี่ย วิเคราะห์ก่อน ว่าความสัมพันธ์ส่วนตัวเป็นยังไง เมื่อวานมีคุณพ่อท่านหนึ่งนะครับ นัดผม เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเพื่อที่ ขอโค้ชขอขอคำปรึกษาผมนั่นแหละ ครึ่งชั่วโมง นัดมานานแล้วก็เลยเพิ่งคุยเพิ่งได้คุยกันเมื่อวานช่วงบ่าย คุณพ่อเขาก็ถามคำถามนี่แหละว่าเออพูดกับลูกยังไงดีโค้ชให้แบบเขาตั้งใจเรียนหรือมีความรับผิดชอบยิ่งช่วงนี้แบบ น้องไม่ค่อยมีความรับผิดชอบเลยเรียนพิเศษทางออนไลน์น้องก็ไม่ค่อยแบบอยากจะเรียนไม่ค่อยรับผิดชอบตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ย สิ่งหนึ่งที่ผมบอกคุณพ่อเข้าไป คือว่าพ่อครับ สิ่งที่พ่อกำลังอยากได้มันใช้ต้นทุนเท่าไหร่ แล้วตอนนี้พ่อมีต้นทุนเท่าไหร่ผมชวนพ่อคิด พ่อว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างพ่อกับน้องเนี่ยมันมีกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าเต็มร้อย แล้วพ่อคิดว่าเรื่องนี้มันควรใช้กี่เปอร์เซ็นต์ มันเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งนะเหมือนคุณจะเดินไปซื้อไข่ไก่อะถ้าไข่ไก่แผงละร้อยหนึ่งแต่คุณมีเงินอยู่แค่เก้าสิบบาทคุณจะซื้อไข่ไก่ไม่ได้ถูกไหม ถ้าคุณจะซื้อไข่ไก่คุณก็ต้องมีเงินเพิ่มขึ้น เช่นกันถ้าคุณจะคุยกับลูกคุณจะแสดงความคิดเห็นคุณจะบอกความรู้สึกคุณอยากจะสอนเรื่องนี้สมมุติเรื่องใดเรื่องหนึ่งคุณต้องคำนวณก่อนว่าเรื่องนี้มันใช้ต้นทุนเท่าไหร่ แล้วคุณน่ะมีต้นทุนมากน้อยแค่ไหนกับเรื่องนี้ นะครับดังนั้นข้อแรกที่ทุกคนควรระวังอย่างที่ผมบอกไปทวนอีกสักทวนอีกครั้งนะครับซ้ำอีกที ก็คือ <laughs> ระวังความเห็นของคุณซะ มีคุณแม่หลายท่านนะที่แบบเออคุยกับผมนะในทางออนไลน์เนี่ยแล้วแบบผมรู้สึกว่าเออคุณแม่เขาน่ารักมากนั่นคือ พอเขาพอผมบอกให้เขาระวังเรื่องความเห็นระวังเรื่องการสอนระวังเรื่องการบอกลูกเนี่ย ทุกวันนี้เขาแบบผมติดตามเขาทุกวันนะในเฟซในเพจในอะไรก็แล้วแต่เนี่ยหรือแบบกระทั่งคุยกันรายงานผลกันเนี่ย เขาระวังเรื่องการออกความเห็นกับลูกมากๆเลยแม้กระทั่งกับชวนลูกทำกับข้าวนะบางคนเนี่ยชวนลูกทำกับข้าวลูกก็ทำกับข้าวอยู่อะลูกก็ถามนะอย่างนี้ต้องทำไงอะแม่อย่างนี้ไง คุณแม่ไม่ออกความเห็นเลยนะ คุณแม่แทนที่จะสอนแทนที่จะบอกไม่จำเป็นต้องบอกก็ได้นะระวังความเห็นของคุณ นะครับนี่คือข้อแรกที่ควรระวังเวลาคุยกับวัยรุ่นสมัยนี้นะครับ อ่ะก่อนจะไปข้อสองเดี๋ยวผมขออนุญาตทำตามธรรมเนียมนะนั่นก็คืออ่านคอมเมนต์ของแต่ละท่านก่อนเผื่อว่ามีบางท่านนะ ซึ่งบางท่านอาจจะพิมพ์ถามผมมาแล้วผมอาจจะไม่เห็นก็จะได้ใช้ช่วงนี้ในการเห็นว่าใครถามอะไรผมจะได้พิมพ์ผมจะได้ตอบได้นะครับ โอเค อ่าเดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์ก่อน แล้วทำไมอันนี้ไม่ขึ้นนะ อ๋อโอเคขึ้นแล้ว คุณแม่ อ๋อแม่น้อง อ่าสวัสดีครับคุณแม่ <laughs> แม่น้องสวัสดีครับสวัสดีคุณแม่น้อง แม่อิสรีแม่เก่งบอกอ่าแม่อิสรีบอกจริงค่ะแม่เก่งจริงๆบอกว่าใช่เลยอืมโอเคขอบคุณมากครับพ่อโชว์สวัสดีครับ แม่จุฑามาศสวัสดีครับแม่อ้อสวัสดีครับ แม่ภัทรวรรณ จากพิจิตรสวัสดีครับคุณแม่คิดถึงจังเลยคิดถึงกลุ่มพิจิตรจังเลยนะครับ ช่วงนี้สบายดีไหมนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะคุณแม่นะ โอเคไปข้อที่สองเนื่องจากไม่มีคนถามอะไรเนาะผมก็จะไปข้อที่สองกันเลย ข้อแรกเนี่ยสิ่งที่ควรระวังคือระวังการแสดงความเห็นของเรานะเพราะว่าไอ้ความเห็นของเราเนี่ยมันจะไปทำลาย self-esteem มันจะไปทำลายความสัมพันธ์มันจะไปทำลายอะไรหลายๆอย่างของของลูกวัยรุ่นกับเรามากๆเลยนะครับระวังความเห็นดีๆ ข้อที่สอง สิ่งที่ควรระวังนั่นก็คือ <laughs> ระวัง ระวังว่าเราจะเป็นคนพูดเยอะ อันนี้เป็นเรื่องที่ควรระวังมากๆข้อแรกที่ควรระวังเนี่ย เอ่อจริงๆถ้าทุกคนฟังไลฟ์ผมเนี่ยจะรู้สึกว่ามันมีข้อที่ศูนย์ด้วยนะข้อที่ศูนย์คือใครก็แล้วแต่ที่สอนคุณว่า พูดกับลูกวัยรุ่นให้ไม่โกหกพูดพูดยังไงให้ลูกไม่โกหกพูดยังไงให้ลูกตั้งใจเรียนพูดยังไงให้ลูกมีความรับผิดชอบใครที่สอนคุณแบบนี้ผมบอกเลยเขายังเจอวัยรุ่นไม่เยอะพอ ผมเคยเป็นคนที่คิดแบบนั้นนะครับแล้วก็หลงทางมาแล้วค้นพบว่าเออมันหลงทางจริงๆนะมันไม่ควรมานั่งโฟกัสเรื่องการหาวิธีการว่าพูดกับลูกยังไงดีให้จุดๆๆอะไรอย่างนี้ ข้อหนึ่งตะกี้ไปก็คือตะกี้ข้อศูนย์ข้อหนึ่งตะกี้ทวนอีกครั้งนะครับ ข้อหนึ่งก็คือ เอ่อ ให้ระวังความเห็นของตัวเอง ระวังความคิดเห็นของตัวเองระวังการแสดงความเห็นในระหว่างที่คุยกับลูกวัยรุ่นอันนี้ต้องระวังมากๆนะครับ เพราะเวลาที่ลูกเขาคุยกับคุณเนี่ยเขาอาจจะไม่แล้วโอ้โหส่วนใหญ่เขาไม่ได้ต้องการความเห็นคุณแม้เขาจะถามตรงๆฟังดีๆนะ โปรดฟังอีกครั้ง เขาไม่ได้ต้องการความเห็นคุณแม้ว่าเขาจะถามคุณตรงๆข้อสองระวังการเป็นคนพูดเยอะ ระวังเวลาคุยเราเป็นฝ่ายพูดมากกว่าฝ่ายฟัง ระวังเราเป็นคนพูดเยอะกว่าลูกอันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังมากๆเลยนะเพราะเวลาคุยกับลูกเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องเป็นผู้ฟังนะครับเราต้องเป็น เราไม่ต้องเป็นคนที่คุยน้อยที่สุดในการสนทนานี่คือเรื่องที่จำเป็นมากๆเวลาผม เมื่อวันเสาร์ผมสอนเด็กคลาส B รุ่นแปดผ่านทางออนไลน์ใช่ปะ คุณรู้ไหมว่าตลอดสามสิบนาทีแรกที่สอนเนี่ย ผมไม่ได้สอนอะไรเลยนะผมโยนให้เขาคุยกัน ผมโยนให้เขาคุยกันเขาเล่าเขาคุยเขาคุยกับผมเขาเล่าให้ผมฟังเขาเล่าให้เพื่อนฟัง นี่ขอโทษพอเขาเล่าเสร็จปุ๊บเราตบประเด็นเราค่อยสอนทีหลัง ดังนั้นระวังดีๆระวังดีๆเลยเวลาคุยกับวัยรุ่นสมัยนี้สิ่งที่ควรระวังข้อที่สองคือระวังการเป็นคนพูดเยอะระวังเราพูดเยอะกว่าลูกและข้อสามระวัง อย่าเผลอหลุดสอนตอนกำลังคุยกัน อันนี้เรื่องสำคัญมากๆนะครับเป็นกฎทองมากๆเลยข้อสองกับข้อสามเนี่ยอย่าเผลอหลุดสอนตอนกำลังคุยกันเพราะคุย คุยคือคุยคุยคือ communication communication เป็นรากศัพท์นะครับมาจาก ภาษากรีกโรมันนะคอมมูที่แปลว่า สองคนนั้นแปลว่าอะไรถ้าสองมันไม่ใช่สองคนแล้ว ถ้าการสอนเนี่ยมันไม่ใช่สองคน คอมมูคือสองสองคือคุยคุยกันสองคนระหว่างเรากับลูกลูกไม่ได้ต้องการให้คุณสอนในระหว่างคุยนะครับอย่าไปตีเหล็กตอนร้อนนะอันนี้เรื่องสำคัญมากๆเลยนะครับ แม่นิธินันถามว่าเหมือนต้องเป็นเพื่อนกับลูกใช่ไหมใช่ครับใช่ใช่ สังเกตง่ายๆเวลาเราคุยกับเพื่อนเนี่ยเราไม่ค่อยไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่นะอันนี้เรื่องจริง ซึ่งวัยรุ่นชอบนะ <laughs> เวลาคุยกับวัยรุ่นอย่าไปอย่าไปนี่นะอย่าไปแบบเออคุยแบบ มีสาระจริงจังนี่คือกฎข้อที่สี่จริงๆโอ้โหเนี่ยผมให้ไปเกินสองข้อแล้วข้อที่สี่ระวังเรื่องการคุยแต่เรื่องมีสาระ หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าเวลาคุยกับลูกเนี่ยควรคุยเรื่องที่มีสาระ คุณแม่ผมบอกเลยใครที่เข้าใจอย่างเงี้ย ความสัมพันธ์ตายทุกคนผมบอกเลย กระซิบเบาๆเลยนะ ใครที่เชื่อแบบนี้อยู่นะความสัมพันธ์ ตายทุกคนเลยเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้แล้วแล้งตายเลยต้นยืนต้นตายเลย เวลาคุยกับวัยรุ่นระวังเรื่องการคุยเรื่องมีสาระ คุณอย่าเอาแต่คุยเรื่องมีสาระครับ นี่คือกฎข้อที่สี่ที่คุณควรระวังนะครับใครที่ฟังอยู่ สามารถ ทบทวนให้ด้วยนะอ๋อแม่ปิยมาศขอบคุณครับแม่ปิยมาศพิมพ์ว่าข้อหนึ่งระวังการแสดงความเห็นโอเคขอบคุณนะครับ แม่นิรมนถามว่า บางครั้งเขาเริ่มต้นด้วยการถามความเห็นเราค่ะแต่พอตอบไปก็มีข้อโต้แย้งทุกครั้งนั่นเพราะว่าอย่างที่ผมบอกเลย เป็นเพราะว่าลึกๆแล้ววัยรุ่นไม่ได้ต้องการคำตอบจากเราครับแม้ว่าเขาจะถามความเห็นตรงๆเขาไม่ได้ต้องการ มันเป็น ผมจะพูดไงมันเป็นประโยคชวนคุยมากกว่า มันเป็นประโยคเปิดการสนทนามากกว่าเขาเลยเริ่มต้นจากการอ้าปากถามอ่ะเช่นแม่แม่ว่าหนูควรทำไงดี จริงๆไม่ได้ถามนะ เป็นประโยคในการเริ่มต้นการสนทนานะครับ เหมือนเขาตั้งธงคำตอบในใจแล้วแต่เราตอบไม่ตรงความคิดเขาแล้วเราควรตอบยังไงดีคะแม่ไม่ควรตอบแม่นิรมน แม่ไม่ควรตอบเข้ากฎข้อหนึ่งไหมระวังการแสดงอ่าไม่ใช่กฎข้อหนึ่ง ข้อที่สี่ข้อที่สามกับข้อที่สี่ที่ว่าระวังการสอนอย่ารีบสอนอย่ารีบตอบจะตอบไปทำไมทำไมต้องตอบ แค่ฟังเขาเฉยๆในเมื่อเขามีธงอยู่ในใจเขาไม่ได้ สิ่งที่แม่นิรมนต้องเข้าใจคือการที่เขาถามแม่ว่าแม่หนูทำไงดีหนูควรทำไงดี คือเขาไม่ได้ถามเรานะ เขากำลังอยากจะคุยเพื่อให้ความคิดเขาตกผลึก ในศาสตร์ทาง coaching ที่ผมเป็นโค้ชของ International Coach Federation นะครับ สหพันธ์โค้ชนานาชาติ เขาสอนเลยว่าในระบบสมองของมนุษย์เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ควรเข้าใจคือเวลาที่มนุษย์ อ้าปากคุยกับคนอื่น จริงๆมนุษย์ไม่ได้ต้องการคำตอบจากคนอื่นนะ มนุษย์นะมีคำตอบอยู่แล้วทุกคนทุกเรื่องเลย แต่มนุษย์ต้องการ คนมาร้อยเรียงคำตอบในหัวของเขาออกมา ดังนั้นวิธีการร้อยเรียงที่ดีที่สุดคือการฟังและถาม เช่นแม่นิรมน สมมุตินะ ลูกแม่พูดว่าเนี่ยแม่หนูควรทำยังไงดีเพื่อนอ่ะมันไม่คุยกับหนูเลย ช่วงเนี้ยเพื่อนมันหายหน้าหายตาไปหนูทักมันก็ไม่อ่าน เป็นผมผมจะทำไงรู้ไหมผมก็จะบอกเพื่อนไม่คุยกับหนู ผมจะใช้ประโยคที่มันเล่าออกมาเนี่ยเอามาตั้งเป็นคำถาม เขาเรียกเทคนิคนี้ว่าการสะท้อน นะครับการสะท้อน เขาเล่าอะไรมาเอาคำที่เขาเล่า มาพูดอีกมาพูดซ้ำพูดซ้ำมันจะกลายเป็นคำถามเช่น หนูบอกแม่ว่าเพื่อนไม่คุยกับหนู มันก็จะลูกแม่จะต่อเลยใช่เนี่ยมันทักไปตั้งหลายวันแล้วนะมันก็ไม่คุยเลย มันเนี่ยไม่รู้มันเป็นอะไรยังไง อ้าวมันมันหนูว่ามันเกิดอะไรขึ้น ใช้ประโยคการใช้การฟังการสะท้อนและถามกลับทำแค่นี้นะครับทำแค่นี้นะ นางชวนเต้น cover เพลงเกาหลีแม่ต้องเต้นใช่ไหมคะถ้าเต้นได้เท่ากับถ้าแม่ได้ลองไปลองทำกับลูกลองไปเต้นกับลูกนะ แม่จะให้ภาษารักข้อหนึ่งที่เราเรียกกันว่า quality time หรือเวลาคุณภาพเวลาคุณภาพสำหรับวัยรุ่นคือเวลาที่แม่มีแม่ไร้สาระกับลูกวัยรุ่นนั่นแหละนะครับ ถามว่าดีไหมล่ะเออดีมากนะเป็นการสร้างสัมพันธภาพที่ดีมาก จริงค่ะตอบอะไรก็ผิดหมดสุดท้ายก็หงุดหงิดทะเลาะกันอีกเนาะ <laughs> สุดเนี่ยถึงบอกว่าอย่าอย่าอย่าไปตอบนะครับ ถ้าแม่นิรมนยังตั้งคำถามไม่เป็น ฟังฟังไปเฉยๆอ่ะดีที่สุด นะครับฟังไปเฉยๆอ่ะดีที่สุดแต่ถ้าอยากลองฝึกก็ เอ่อลองตั้งคำถามตั้งคำถามในสิ่งที่เขาถามนั่นแหละนะครับ สวัสดีค่ะดีใจที่ได้ฟังโค้ชเอาไปใช้ได้เยอะเลยขอบพระคุณแม่อ้อปาริชาตินะครับขอบคุณมากครับ ใช่ครับโค้ชเวลาแม่พูดหรือบอกอะไรเขามักจะหงุดหงิดแล้วบอกว่ารู้แล้วนะครับเออเนี่ยระวังระวังเรื่องความเห็นของเรานะครับโอ้ยผมตั้งหัวข้อไว้ว่าคุยกับลูกวัยรุ่นให้ระวังสองอย่างนี้แต่ผมบอกไปสี่อย่างแล้วนะโอเคขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับวันนี้วันนี้เป็นวันพระนะครับผมอยากจะชวนชวนทุกคนนะสวดมนต์นั่งสมาธิกันนะครับแล้วก็ ถ้ามีเวลาก็ทำหลายๆนาทีแต่ถ้าไม่มีเวลาก็สวดบทสั้นๆนะครับแล้วก็นั่งสมาธิสั้นๆนะครับช่วงสองปีนี้เป็นช่วงเวลาที่ผมเนี่ย ใส่ใจกับเรื่องธรรมะมากๆนะครับเพราะว่าชีวิตมนุษย์เนี่ยมันสูงที่สุดคือธรรมะจริงๆนะครับสูงที่สุดคือธรรมะนะครับวันนี้วันพระด้วยก็อวยพรให้ทุกคนมีความสุขนะครับมีความสงบทางจิตใจ อย่าลืมนะครับมีสติตลอดในการใช้ชีวิตช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องการสติและความสงบในใจมากๆไว้วันไว้เดี๋ยวคืนนี้หรือพรุ่งนี้ถ้ามีเวลาผมจะมาไลฟ์บางอย่างซึ่งเป็นข่าวดี จะมีคอร์สฟรีสำหรับช่วงโควิดนี้ผมคิดคอร์สออนไลน์การกุศล ฟรี เป็นคอร์สออนไลน์ที่เอาไว้ช่วย สถานการณ์โควิดคอร์สนี้ผมบอกคอนเซปต์ก่อนเลย ง่ายมาก คุณสามารถโอนช่วยโรงพยาบาลศิริราชโอนช่วยแพทย์เท่าไหร่ก็ได้ก็จะสามารถเข้าคอร์สออนไลน์ของผมได้ผมสอนแค่วันเดียวด้วยวันเดียวนี่คือประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงสอนแบบ สองถึงสาม ชั่วโมงเลย เดี๋ยวรอไว้รอรอรายละเอียดกันนะครับส่วนใครเมื่อเช้านี้ ใครที่สนใจคลาสเก้าร้อยเก้าสิบ บาทของผมคลาสวิชาความสุขสำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็สามารถสมัครได้หรือใครเมื่อวานนี้ผมไลฟ์แล้วผมให้ราคาพิเศษใช่ไหมสำหรับคลาสออนไลน์พิชิตใจลูกติดมือติดเกมติดมือถือ กับคลาสออนไลน์เลี้ยงลูกให้มีเป้าหมาย เขาสนใจราคาโปรโมชั่นมากผมก็เลยบอกว่าเออใครดูไลฟ์นี้ผมก็ให้โปรโมชั่นนะครับคอร์สละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ จากเดิมคอร์สเนี้ย สามพันเก้าร้อย สองพันเก้าร้อย ผมให้แค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ คอร์สละนะครับโอเคขอบพระคุณทุกคนสำหรับวันนี้เป็นกำลังใจให้ทุกคนมีความสุขนะครับมีสติสุขสงบแล้วก็ ใช้ชีวิต อย่างสมบูรณ์แบบสวัสดีครับ